อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมทำไมไม่ใช่สิ มันไม่ใช่เกม เออ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ อ่า วันนี้อยู่ใน channel ของผมเองนะครับ Best I Love headhot Gaming นะ ความจริงมันเป็นชื่อตอนที่ผมยังไง แบบ มันยังไม่แพ้เกมอ่ะเป็น อ่า ผม เอฟ ซี ตอนนี้นะ Headhot Gaming แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนนะ พี่เอิร์ธมั้งชื่อพี่เอิร์ธปะวะจำไม่ได้ช่างแม่งไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยอัพคลิปแล้วช่างเขาไปเถอะนะครับ อ่าอยู่ channel ของผมนะครับ วันนี้จะมาฉลอง สิบห้า subscribe นะครับ ในเวลาเท่าไหร่วะ ดูแป๊บ อ่ะปิดกันปิดกันอ่า สิบห้า subscribe ในเวลาเท่าไหร่นะ จะมาดูตรงนี้ทำไมวะ อ่าหนึ่ง dislike แล้วไม่เข้าใจทำไมต้อง dislike ผม อืม มันต้องไปที่อัปโหลดเลยนะ คลิปแรกที่ผมอัพก็เป็นคลิปอันนี้ X Run ที่ผมทำแค่ part เดียวนะเพราะ part สองผมทำหายนะ แบบลงแล้วอะลงอยู่แล้วผมไปลบไฟล์ทิ้งนะซึ่งแบบมันลงไม่ได้นะ โอเคสิบห้า subscribe นี่ผมก็จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย ไปแล้ว ปิดตรงไหนวะเนี่ย